สวัสดีครับ ผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้ขอชวนท่านมานั่งเก้าอี้คนดู แล้วเปิดตา เปิดใจ ให้พร้อมเจาะลึก คดี “ฮั้วเลือกตั้ง สว.” ที่กำลังเขย่าบัลลังก์วงการการเมืองไทยจนสะเทือนถึงรากเหง้า เริ่มเลย คดีนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่คือปรากฏการณ์ปลอมตัวมาประชาธิปไตย แต่ข้างในคือแชร์ลูกโซ่การเมือง มีการจับกลุ่ม ลงสมัครเป็นพรรคพวกเดียวกัน โหวตไขว้ให้กันข้ามทุกระดับเหมือนล็อกคิวไว้ล่วงหน้า และตอนนี้ DSI กับ กกต. เตรียมบุกฟันกันสุดแรง เพราะสำนวนกว่า 200 ฉบับกำลังรอ ลากคอผู้มีอิทธิพลขึ้นเขียง ล็อตใหญ่สุดที่ต้องจับตา 17 กรกฎาคมนี้ DSI กกต. จะนัดประชุมร่วม รื้อหลักฐาน เช็คเงินไหลเข้า เช็คชื่อโหวตซ้ำซ้อน ข้อมูลหลุดออกมาแล้ว มีนักการเมืองดัง กลุ่มผลประโยชน์ แม้กระทั่งผู้เคยพูดคำว่า ขอทำเพื่อประชาชน วันนี้ถูกจ้องตาเป็นมัน จุดเสี่ยงในสภา ขณะที่ข้างนอกคนกำลังตามล่าความจริง ข้างในสภากลับเร่งตั้งกรรมาธิการวิสามัญแบบสายฟ้าแลบ ถามจริง กลัวอะไร หรือจะรีบตั้งเก้าอี้ก่อนที่มือใครจะเปื้อนน้ำหมึกในหมายจับล่ะครับ แล้วสังคมล่ะ ประชาชนเดือด คนไทยเริ่มถามกันลั่นว่า ถ้า สว. เกิดจากขบวนการฮั้ว แล้วจะไปตรวจสอบใครได้ มันเหมือนให้โจรแต่งตั้งตำรวจ แล้วแบบนี้จะไว้ใจใคร สรุปนะครับ คดีนี้ยังไม่จบ แต่ขยับใกล้ชี้ชะตาระบบสรรหา สว. อย่างรุนแรง จับตา 17 ก.ค. ไว้ให้ดี เพราะนั่นอาจคือจุดเริ่มต้นของสงครามชำระล้างระบบเลือกตั้งไทย ก่อนจากกัน ขอบคุณที่ติดตามครับ ถ้าท่านเห็นด้วยว่าการเมืองต้องโปร่งใส และไม่มีใครใหญ่เกินกฎหมาย อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามไว้ครับ เพราะเราจะพาทุกท่านไปล้วงลึกสะเทือนระบบทุกครั้งที่ความจริงถูกซ่อน แล้วเจอกันตอนหน้าครับ